สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตีจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการเพิ่มผลผลผลิตให้กับมะนาวนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ในช่วงฤดูแล้งนะคะ มะนาวเนี่ยจะยิ่งมีราคาด้วยนะคะ บางพื้นที่เนี่ยลูกละสิบบาทก็มีนะคะแปดบาทก็มีนะคะ แต่เรา แต่ถ้าเราได้ปลูกมะนาวไว้ทานเองนะคะ ก็จะไม่มีผลกระทบในเรื่องของราคานะคะ วันนี้พี่ตีก็เลยจะมาแนะนำนะคะ สูตรในการเพิ่มผลผลิตให้กับมะนาวนะคะ กระตุ้นให้เขาออกดอกออกผลนะคะ สูตรในวันนี้แบบง่ายมากๆนะคะ พี่ตีเชื่อว่าหลายคนก็ทำได้นะคะ อุปกรณ์ที่มีนะคะ วันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แนะนำเป็นน้ำเปล่าจากธรรมชาติหรือจากบ่อที่เรามีอยู่แล้วนะคะ จะเป็นการช่วยนะคะในการเพิ่มผลผลิตได้ดีมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำบางพื้นที่เป็นคลอรีนนะคะ แนะนำให้พักไว้สักประมาณสัก สองถึงสาม คืนก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการผสมกันนะคะ แล้วก็ไปให้ปุ๋ยกับต้นมะนาวนะคะ แล้วก็ดูด้วยนะคะว่ามะนาวของพี่ตีเนี่ยลูกใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปทำ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสูตรในวันนี้นะคะพี่ตี จะมาแนะนำนะคะวิธีการให้ปุ๋ยนะคะ เพิ่มธาตุอาหารกับมะนาวนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะจะเป็น น้ำเปล่านะคะ วันนี้พี่ตีเตรียมมาให้ดูทั้งสามแบบเลยนะคะ จะเป็นแบบรดราดบริเวณโคนต้นนะคะ หรือไม่ก็ใช้วิธีการฉีดพ่นก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการผสมนะคะ ให้กับ ขวดน้ำขวดนี้ก่อนนะคะ ปริมาณน้ำที่เตรียมนะคะ เป็นน้ำเปล่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ต่อนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อยู่ที่หนึ่งฝานะคะนำส่วนผสมทั้งสองอย่างผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เตรียมน้ำเปล่าอยู่ที่หนึ่งลิตรนะคะ พร้อมกับ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะหนึ่งฝาแค่นั้นเองนะคะ พี่ตีกะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ คนหรือเขย่าให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้สามารถนำไปรดราดบริเวณโคนต้นนะคะ หรือไม่ก็ฉีดพ่นใบนะคะ เร่งยอดนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดตานะคะ ยิ่งถ้า ยิ่งถ้าเขาเริ่มมีดอกแล้วนะคะ สูตรนี้สามารถช่วยได้นะคะทำให้มะนาวของเราเนี่ย มีลูกดกด้วยนะคะ ค่ะ ก็เขย่าให้เข้ากันนะคะ แต่ถ้าเป็นบัวรดน้ำนะคะ เติมน้ำลงไปประมาณ สาม ลิตรนะคะ ก็เพิ่มนะคะจำนวนของเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ที่ สาม ฝานะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ สามารถนำไปรดราดบริเวณโคนต้นนะคะ สูตรนี้วิธีการใช้นะคะ แนะนำให้ใช้ในช่วงตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนเช้านะคะ จะได้ผลดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ นี่คือมะนาวนะคะที่พี่ตีได้ปลูกไว้นะคะ บริเวณโคกหนองนานะคะ ซึ่งปลูกไว้ก็ตรงนี้นะคะ ปลูกไว้ประมาณสองปีกว่าแล้วนะคะ ก็ได้ผลผลิตนะคะ แต่ว่าตรงจุดอื่นเนี่ยพี่ตีไม่ได้ทำการฉีดพ่นนะคะ มะนาวจะไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่นะคะ แต่ต้นนี้นะคะพี่ตีได้ทำการทดลองแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเรามีเวลาใส่ให้เขาบ่อยๆเนี่ยพี่ตีเชื่อว่าน่าจะมีผลผลิตที่มากกว่านี้ด้วยนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ ออกในช่วงที่ ฤดูที่มะนาวมีราคาด้วยพอดีเลยนะคะ ถ้าเราไปซื้อเนี่ยก็ราคาก็น่าจะแพงอยู่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะพี่ตีช่วย ให้ปุ๋ยกับเขาโดยสูตรนี้นะคะ โดยโดยการฉีดพ่นตรงบริเวณ โดยการฉีดพ่นบริเวณใบนะคะ แล้วก็ให้ตรงบริเวณโคนต้นให้กับเขาด้วยนะคะ ค่ะ จริงๆแล้วสูตรนี้นะคะพี่ตีได้ทำการฉีดพ่นนะคะ ให้อยู่ประมาณสี่รอบนะคะ เดือนทั้งเดือนนะคะ ก็สัปดาห์นึงพี่ตีก็จะมา ฉีดพ่นแล้วก็รดราดให้กับเขานะคะ ยิ่งช่วงที่เขากำลังออกดอกเนี่ยพี่ตีก็จะมาให้ปุ๋ยกับเขาสูตรนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับให้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกบริเวณโคนต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทดลองแล้วได้ผลนะคะพี่ตีก็เลยมาแนะนำสูตรนี้นะคะ เผื่อน้องๆเพื่อนๆที่ทำเกษตรด้วยกันเนี่ยลองไปปรับใช้นะคะ สลับใช้กับสูตรอื่นดูนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็มาแนะนำนะคะ สูตรในการเพิ่มผลผลิตกับมะนาวนะคะ โดยเฉพาะมะนาวในช่วงฤดูแล้งนะคะ ก็พี่ตีได้ทำการทดลองแล้วนะคะ มีผลออกให้พี่ตีได้ทานช่วงฤดูแล้งพอดีเลยนะคะ แต่ต้นอื่นๆเนี่ยพี่ตีไม่ได้ทำการลองฉีดพ่นนะคะเขาจะไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีผลผลิตเท่าไหร่นะคะ แต่สองต้นนี้นะคะ ได้ผลผลิตจริงๆนะคะ เอาไว้ รอบต่อไปเนี่ยพี่ตีจะต้องมีการวางแผนใหม่นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ มะนาวเนี่ยหนึ่งปีเขาจะมีผลให้กับเราเนี่ยทานอยู่สองรอบนะคะ ก็วางแผนดีๆนะคะ กว่าที่เราจะทำการบำรุงดอกบำรุงต้นนะคะ ก็ระยะเวลากว่าเราจะได้เก็บผลมาทานเนี่ยสี่เดือนถึงห้าเดือนครึ่งนะคะ ก็วางแผนก่อนละกันนะคะว่าเอ่อเราควรที่จะให้เขาออกลูกออกผลในช่วงไหนนะคะ ทำไมเครื่องดื่มชูกำลังถึงช่วยให้ มะนาวพืชผักของเรานะคะ เมื่อเรานำไปฉีดพ่นบำรุงต้นบำรุงใบเนี่ยทำไมถึงมีดอกมีผลที่สวยแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ ก็เพราะว่านะคะในเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะมีวิตามิน บี นะคะ น้ำตาลกลูโคสนะคะ ก็เพราะว่าสารอาหารเหล่านี้นะคะ สามารถช่วยกระตุ้นรากบำรุงใบนะคะ เร่งออกดอกเปิดตานะคะทำให้มะนาวของเราเนี่ยมีลูกเยอะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ